สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามา รีวิว Fiber S ครับ สำหรับ ผู้ที่ระบบ ขับถ่ายไม่ค่อยดีแล้วก็ ช่วยบำรุงผิวนะฮะ หากท่านกินไปแล้วนะครับ ผิวเราก็จะออกมาสวย เอ่อเนื่องจากเรามีระบบขับถ่ายที่ดีนะฮะพี่น้องต้องนึกถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยผงแอปเปิลนะฮะ ข้าวโอ๊ตนะฮะสารสกัดข้าวโพดวิตามินรวมนะครับ นี่ครับมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับพี่น้อง ครับเครื่องหมายฮาลาลนะคนอิสลามเราเราก็รับประทานได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ชงให้พี่น้องดูแล้วก็ชิมกันเลยครับ ว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะฮะ รสชาติดีแค่ไหน สำหรับผู้ที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะฮะ นี่ครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ Fiber S Fiber S นะครับโอ้โห โชว์โชว์ให้ดู ครับ Fiber S ครับพี่น้อง สองขนาดประมาณแค่นี้นะฮะพี่น้องกำลังพอดีครับ เราผสมกับน้ำ ในอุณหภูมิที่ทั่วไปนะครับพี่น้อง ดูครับพี่น้อง เติมน้ำสักนิดนึง ตามสัดส่วนที่พอใจนะครับ ตามสัดส่วนที่พอใจ นี่ครับ Fiber S ขอจบแค่นี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ